กอล์ฟ PGA ทัวร์รายการ The Masters ครั้งที่ 87 ที่รัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา จบรอบสุดท้ายเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา โดยจอน ราห์มโปรมือ 3 ของโลกจากสเปน เก็บเพิ่มอีก 3 อันเดอร์พาร์ สกอร์รวม 12 อันเดอร์พาร์ 276 คว้าแชมป์ไปครอง พร้อมกับเป็นการคว้าแชมป์เมเจอร์ครั้งที่ 2 ในอาชีพต่อจาก US Open เมื่อปี 2021 พร้อมรับเงินรางวัลกว่า 3,240,000 ดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้โปรวัย 28 ปียังขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกอีกด้วย ทั้งนี้ราห์มเป็นนักกอล์ฟสเปนคนที่ 4 ที่คว้ากรีนแจ็คเก็ตสัญลักษณ์ของแชมป์เดอะมาสเตอร์ไปครอง และชัยชนะดังกล่าวยังตรงกับวันเกิดตำนานนักกอล์ฟชาวสเปนอย่างเซบี้ บาเยสเตรอสผู้ล่วงลับ ซึ่งเคยคว้าแชมป์รายการนี้เมื่อปี 1980 และปี 1983 ด้านราห์มกล่าวหลังคว้าแชมป์ว่าสำหรับผมการคว้าแชมป์เดอะมาสเตอร์ได้ในวาระครบ 40 ปี ที่เซบี้คว้าแชมป์รายการนี้ครั้งสุดท้าย และยังตรงกับวันเกิดของเขา มันเป็นเรื่องที่มีความหมายกับผมมาก